โอเค สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ผมมีเรื่องมาอยู่ว่าผมไม่ได้ทำคลิปมานานมากใช่ไหม ใช่สิ ปึ๊บเออแล้วผมจะมาบอกท่านผู้ชมว่าขอขอนอนพูดนะ ผมจะมาบอกท่านผู้ชมว่า วันที่ สิบเก้า สิบเก้า เมษายนเป็นต้นไปนะครับ ผมจะสร้าง channel ใหม่ ชื่อว่า channel Eurocast Gaming นะเพราะผมจะได้โน้ตบุ๊ก อันใหม่มาแล้วนะคะเพราะโน้ตบุ๊กอันเก่าแม่งเจ๊งไปแล้ว ผมไม่ได้ต้องมาถ่ายโทรศัพท์ไง แล้วคือภาพมันไม่ชัดไง แล้วคือผมจะเปลี่ยน เป็น Eurocast Gaming ซึ่ง channel นี้ก็ยังอยู่ไม่ต้องกลัว ไม่หาย แล้วผมจะสร้างอีก channel หนึ่ง Eurocast Gaming แล้วทุกคนจะได้ดูผม cast เกมแน่นอนนะ ใครอยากให้ cast อะไรก็ คอมเมนต์ได้นะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย